Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนในวีดีโอคลิปนี้นะคะก็จะเป็น EP2 50 v o c a b u l a r y For Grade 5 50คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5โดยคุณครูคสายฝนยแสนคำค่ะเรามาฟังแล้วก็สุดพูดไปทาพร้อมกันเลยค่ะ If you are ready let's get started Cookie Cookie ขนมคุกกี้ p o w d e r p o w ข้าโต๊ะกัน้น้าผี้าผีถั่วฝักยาว Cut Cut ตัด day day กลางวันวันด g u e d ก a l o g u e การสนทนา Dit d i ด,ดอดีตของดู ได้ได้ตายด d ช t c h ทานด o do ทำดรายสริมดรายส์ริมกุ้งแห้งดื่มแต่ a ด e ่ t กินอา out eat out ไปกินอาหารนอกบ้าน egg egg ไข่ egg cup egg cup ช่วยวางไข่ every day every day ทุกทุกวัน extra extra พิเศษ I I ตา favorite favorite ชื่นชอบ Fill in กรอกแบบฟอร์ม Finally Finally ในที่สุด First First แรกที่หนึง่ง Fish Fish ลา For For สำหรับ French Fries French Fries มันฝรั่งทอด fridge fridge ตู้เย็น fried chicken fried chicken ไก่ทอด fried rice fried rice ข้าวผัด from from จาก fruit fruit ผลไม้ good at good at เก่งทำได้ดี Go shopping Go shopping ไปซื้อของ Grape Grape ผลอักงงนน Great Great ยิ่งใหญ่ Habit Habit นิสัย Ham Ham เนื้อขาหมูรมควัน Health Health สุขภาพ hello hello สวัสดี honey honey น้ำพึ้ง how how อย่างไร how many how many เท่าไร่ใช้กับคำนามที่นับได้ how much how much เท่าไร่ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ hundred hundred ร้อย idea i อเดีความคิด in in into, into, ินใน into อเข้าไปใน is is เป็นอยู่คือ It it มัน thank you for watching